งให้งามจังสมหมอลำใหญ่ไล่กันบ่สั่งไล่เขาว่ามันตำต่อง้อกันบ่สั่งง้อมันเป็นดามเกี่ยวเที่ยวบ่สั่งเที่ยวมาผิดเวลามาบ่สั่งมามาหาเหตุเทศบ่สั่งเทศเทศเสียเทศ นี่เอาก่อนล้ำขึ้นไปอย่างสั่นบัด ที่ได้เงินหลวงพ่อบัด ซี่บ่สร้างซี่ซี่ความเมาผู้ใหญ่เปิ้นว่าล้ำก็ให้สร้างล้ำจังสมบ่ล้ำใดไงกันบ่สร้างไงเขาว่าไงขอนยางข้างกันบ่สร้างข้างเขาว่าข้างบ่ไข่ใส่กันบ่สร้างใส่เจ้าใส่เมียอยู่กำ เคยบ่ปะ ใส่กันบ่สร้างใส่เจ้าใส่เมียอยู่กำ หัวแล้วแสดงว่าเคยอยู่ ล้ำกันบ่สั่งล้ำเขาว่าล้ำพี่บ้ากล้าบ่สั่งกล้ากล้าใส่หอกใส่ปืนเบือนกันบ่สั่งบืนบืนขันบ่สั่งบืนเจ้าบืนใส่ปลาเข็งเถ่า เคยเห็นปลาเข็งเถ่าบ่ บืนขันบ่สั่งบืนเจ้าบืนใส่ปลาเข็งเถ่า มองตายเด้นี่ปลาเอ้หลุมฝังศพเด้นี่ ตอนนี้ย่านตาย ย่าน ย่าน เบือนกันบ่สร้างเบือนเจ้าเบือนใส่ปลาเข่งเท่าบัดเดียวจริงแล้วคืนเดียวได้นังเจ้า เราก็เราซ้ำนั้นเราก็เราซ้ำนั้นแห้งอายโหลดบ่ถึงเฮ้ย ที่ละวัดเฮ้ยคอยสิบอก กับป้าป๋านี่ละผู้เขียวบ่ยัง สุภาษิตเพิ่นว่ากันได้บ่ายโน้มผู้สาวแล้ว จำไม่ได้ป่าเด้อ กันได้กำนมผู้สาวแล้วบ่ได้แท่งเจ้าอย่าปล่อยเจ้าควางนม เจ้าควางนมเพิ่นสิปล่อย บักจ้อยน้อยเฮ็ดบ่เป็นว่าเด้อน้อ เฮ้ย เอ้ย โอ้ยน้อโอ้ยน้อ น้อ นา
นี่มันจังเป็นของแท้ <coughs> บักที่ละวัดหอมจันทร์ฟ้าหัวครับกำลังคึมมาแล้ว
กำลังขึ้นมา
เอ๊ะมาตกโดนแล้วได้ใหญ่แก่ดำเนี่ยมันเถอะ
โอ้ตกซะตกซะตกซะข่อยว่า มันแล้วมันทัวซะพิจารณาบางรูปร่างสังขารเจ้าของมันไม่ใช่ของเขามันไม่ใช่ของเราแม่นบ่แม่ เอออายุเดี๋ยวนี้แข็งแรงอยู่ที่ละวัดกับจะลังเป็นบ่าวกำลังรูปรอกำลังดีแต่ว่าซ้ำนี่บ่ไหวแล้ว <laughs> คนเฮาเหลียวเบิ่งกันนี่อ่านกินกันนี่ เห็นกันก็ร้องเพลงใส่กันบุดิแค่เห็นซ้ำนี่นี่มิแต่อยากบายอยากจับอยากบายอยากใกล้อยาก เห็นซ้ำนี่เด้อ <laughs> เอาคือเก่าละป่า คอยมาเห็นเธอทีไรหัวใจมันเต้น คอยมาเห็นเธอทีไรหัวใจมันเต้น มีแต่อยากเน้นย้ำเห็นไอ้แก่ผ้าเห็นรูปเห็นซองชมยงติดหูติดตาหน้าอกกกขาคอยมักแก้วตาจนลืมบ่นลง เจ้ารอก็คอยสิบเท่าป้าดบ่ให้อยากเดาจังไดคอยมักลาย ตาได้เป็นผัวจะลูกจะกำจะจับจะบายไปว่าฉี่กันตายเอาฉี่คอยโลดเอาฉี่คอยโลด ไปใส่กันตะกี้หลอนซ้อนเฮาอยู่บัดนี้ว่าเฮาเฒ่าบ่นะแม่ ตีจังสั้นตีจังสีหอมจันไม่ไม่ไงหอมจันจังสั้นจังสีบ่นะตีแนวนั้นตีแนวนี้แต่ที่แท้มันก็คิดอยากสีเขาอยู่พ่อตาย เขาจังสีก็มีหีอยู่คือโมเด้ แต่ซ้ำนี่สิมาเกิดใส่กันเนี่ยว่าเสียใจ เดี๋ยวบางเขาซื้อๆให้ตาพึบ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  โยกไปหาเขาบ่ได้เบาหวานขึ้น โยกอีกตัวสองความดันขึ้น ร้องเพลงใส่กันคือกันดิ มันนั่งอยู่ซื่อๆตอดไปบ่ได้หาเขาบ่ได้ก็ร้องเพลงใส่เขา เรารักกันตอนอายุแปดสิบ เรารักกันตอนอายุแปดสิบทำตาปลิบปลิบเฮ็ดหยังให้กันกับบ่ได้ จากโรคเบาหวานโรคเกาโรคหัวใจโรคอะไรต่อมีอะไรได้แต่ทำตาปลิบปลิบ
โอ้ยข่อยไม่อยากเห็นเมียเล่าแท้หนอ
เอ้เมียเราบ่ยัง ฮะ เรามีเมียบ่ ตำหกซุมือ เมียจังสี่เลย แปดสิบ สาธุ เป็นเบาหวานแล้ว โอ้ อ่าจากนั้นเป็นจังสันละแม่เฝ้าสร้างน้ำกระทำบุญเนาะแม่เนาะสิเว้านิทานสู่